เอ้ยได้ <laughs> โอ้ รถติดลมครับช่วยด้วย เฮ้ยไกลไปไกลไปไกลไป เฮ้ยน้องโปตัวอะไรกัดขาน้องโปตัวอะไรกัดขาน้องโปตัวอะไรกัดขา นู่นตัวนั้นมันดำน้ำมาแล้ว เฮ้ยฟอร์ดบอนโก้มาทำอะไรอะพี่ปื้ม
มาเล่น หาดดอกเกดไง
หาดดอกเกตที่กาฬสินธุ์ใช่ไหม จะเอาบอนโก้ไปไหน
แล้วนี่มีคันที่มาด้วย
พี่ปื้มจะเอาบอนโก้พาเรือลงน้ำเหรอ
ใช่
เฮ้ยจะถอยลงได้ไหมเนี่ย
ได้
ลองดูซิลองดูซิจะไปส่งเรือยังไงไปถอยไปเลยนั่นน้ำนะโอ้โห โอ้โหลึกไปแล้วหรือเปล่า เอาปล่อยเรือลงได้ เฮ้ยลึกไปแล้วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว <laughs> โอ้โหปล่อยเรือลงกันดีกว่า ปล่อยเรือลงกัน
นี่ไงบอกแล้วลอยได้
สตาร์ทเรือยังสตาร์ทเรือยังอ้าวรถจอดไว้รถจอดไว้ เอ้ไปได้ไหม ติดหญ้าไหมติดหญ้าไหม
ไม่ติด
ไปไปไป <laughs> มันโดนคลื่นแรงนะลมแรงซะด้วย
มันอย่างเงี้ย ได
จะรอดไหม
้
ทำไมมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาพี่เปิ้ม
เพราะลมมันพัดอ่ะ
ลมมันพัดใช่ไหม โอ้ มันพัดน้ำด้วยล่ะ โอ้ โหไปได้ไกลนะไปได้ไกลนะเนี่ย เฮ้ยพื้นเขาเหมือนทรายจริงๆเลยพี่ปื้มแต่พื้นเป็นดินใช่ไหมเฮ้ยดำน้ำได้เลยดำน้ำไม่ได้นะ เฮ้ย
หัวได้เลย
กลับหัวไม่ได้แล้วสัญญาณหายแล้ว เอ้ยได้ <laughs> นี่ หงายท้องก็ว่ายได้นะครับ
แต่เลี้ยวอ่ะมันได้มัน
เลี้ยวดีกว่าเดิมเลยใช่ป่ะ
เลี้ยวดีมากเลยอ่ะ
เอ้ยพี่ปื้มเล่นแปลกๆครับโอ้โหขึ้นฝั่งได้เลยอ่ะ น้องโปรดไปเลย น้องโปรดมาหาพี่ปื้มเลย น้องโปรดมาหาพี่ปื้มเลย บังคับเรือมา มาไหมน้องโปรดมันไม่มาเหรอมันติดกอหญ้าอยู่พี่ปื้ม เรือน้องโปรดติดกอหญ้า <laughs> โดนคลื่นเข้าฝั่งแล้ว พี่ปื้มช่วยน้องโปรดหน่อยพี่ปื้มช่วยน้องโปรดหน่อย ไปไป ขับเลยโอ้ยไปไกลมาก <laughs> ไปโอ้ยน้องโปรด <laughs> พี่ปลื้มขวาแล้วโอ้หงายท้องแล้ว หงายท้องแล้วสัญญาณหลุดแล้วหรือเปล่า
น้ำหลุดแล้ว
ไปหาน้องโปหน่อยไปไป โอ้ ทำไมมันถอยหลังอย่างเดียวเลยน้องโป น้องโปกดถอยหลังใช่ไหม น้องโปรดถอยหลังไปนู่นแล้ว โอ้ไปไกลมากไปไกลมากไกลจากน้องโปรดมากน้องโปรดอยู่นู่นนะครับ เฮ้ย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 ไปนู่นแล้ว เฮ้ยตรงนี้เริ่มลึกแล้วหมุนหมุนหมุน จมแล้วจมแล้วจมแล้วโอ้ จมแล้วจมแล้ว
ดูล้อหน้าดิ
โอ้ล้อหลังจมไปแล้ว
มาดูดิล้อหน้านี่เติมขนาดไหน
ล้อหน้ามันจะคุยอยู่นะพี่ปื้มจะเปิด diff lock นะครับเพราะว่าขึ้นปุ๊ดเลย เห็นไหมระบบ diff lock นี่ขั้นเทพเลยครับโอ้ลงล็อกเดิมเลยปิดอีกแล้วพี่ปื้มบอกอยากจมไม่จมแล้วครับ โอ้ รถติดลมครับช่วยด้วยเราติดลมที่เขื่อนติดลมที่หาดดอกเกต โอ้ diff lock ก็ไม่ช่วยอะไรเลยยังไม่ได้เปิดใช่ไหม นี่ diff อันนี้ diff lock หลังอย่างเดียว โอ้โหหลังอย่างเดียวก็ขึ้นแล้วหน้าด้วยหน้าด้วยก็ยิ่งสบายเข้าไปอีกโอ้โห วนรอบยางได้อยู่ แบบเร็วๆนะเฮ้ยทำไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอ้โหรอดเฉยครับ โอ้โห จะชนขาพอโน่นวนรอบยางโน้นบ้าง
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ ท่วมเกือบทั้งคันเลย โอ้โหลงเต็มที่ครับ เฮ้ยไกลไปไกลไปไกลไป โอ้โหจะลอยไปแล้ว อ่ะพักก่อนพักให้แห้งหน่อย โอ้โหโหดเกิน พี่เพิ่มหาอะไร
หาหอย
หาหอยอีกแล้วเหรอ โอ้โห นี่ครับทางหลังคือเขื่อนอะไรพี่เพิ่มเขาเรียกว่าเขื่อนลำปาว
เบอร์
ใช่เขื่อนลำปาวไหมครับน้องโปรด
เจ็ด
นี่คือเขื่อนลำปาวนะครับที่เราอยู่ชื่อหาดดอกเกดนั่นเองพี่ปื้มกำลังหาหอยอยู่
ไม่อยากได้แบบนี้แต่ไม่อยากได้
อันนั้นเรียกว่าหินลูกรัง หินลูกรัง น้องโปรดงมหินหน่อยเร็วช่วยพี่ปื้มงมหินหน่อย โอ้ยแกล้งพี่ปื้มเลยเหรอ โอ้ยอย่าสาดใส่หน้าพี่ปื้ม
แต่ข้าง
เนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่หอยที่นี่หรอกเนี่ยมันน่าจะหอยคนกินแล้วมันทำแล้วเขาทำร่วงไว้หรือเปล่า
เก็บไว้เดี๋ยวหายเก็บไว้
เน่าหรือเปล่า ไม่มีกลิ่นอะไรเลยแสดงว่าอาจจะยังไม่ตายหรือว่าจะเป็นฟอสซิลหอย ฟอสซิลไดโนเสาร์หรือเปล่า <laughs> น้องโปรดพยายามแย่ง GoPro ถ่ายให้ได้เลยนะครับน้องโปรดชอบถ่ายมากเอ้า เฮ้ยน้องโปรดตัวอะไรกัดขาน้องโปรดตัวอะไรกัดขาน้องโปรดตัวอะไรกัดขา นู่นตัวนั้นมันดำน้ำมาแล้วน้องโปรดตัวอะไรกัดขามันดำน้ำมาแล้วดำน้ำมาแล้วน้องโปรดโดนแล้วน้องโปรด ตัวนั้นดำน้ำมาแล้วจัดการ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 หัวดำๆนี่คือตัวอะไร ตัวพี่ปื้มนั่นไง เออ โอ้พี่ปื้มชอบทำให้เสียวน่ากลัวนะ
ค่ะทุกคน
น้องโปรดบ้างนะโอเคโอเคเอาเฮ้ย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  ก่อนกลับนะครับพี่ให้หอยมาอีกตัวหนึ่งมีพี่ๆให้หอยมาด้วยหอยอะไรอ่ะหอยลาย หอยลายหรือว่า <laughs> หอยอะไรอ่ะไม่เหมือนของพี่ปื้มพี่ปื้มเดี๋ยวดูพี่ปื้มได้หอยตุ่นแหลมมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งตอนนี้เด็กๆได้หอยมาเต็มเลยครับได้มาจากไหนอ่ะ ไม่ใช่ฝีมือพี่ปื้มแน่นอน นี่ครับหอย มีพี่ๆเขางมมาให้นะพี่ๆอยู่แถวนี้นะครับนี่ครับอยู่ตรงข้างหลังเราด้วยเขาเห็นเรางมหอยตอนไหนล่ะ นี่มีพี่ข้างหลังเลยครับงมหอยกันช่วยกัน มาได้เยอะเลยนะครับเด็กๆชอบเลยพี่ปื้มชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวลาก่อนครับวันนี้ใครอยู่แถวนี้แวะมาเที่ยวได้เนาะน้ำค่อนข้างเย็นสบายเลยเนาะไม่เย็นมากเนาะบรรยากาศก็ดีนะครับคลื่นก็ไม่แรงนะครับอ้าวสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับเหมือนพี่ปื้มจะเหนื่อยแล้วน้องโปรดบ๊ายบายหน่อยน้องโปรดบ๊ายบาย